สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้จะพาไปชม รถคนดังครับผม ใครเอ่ย TikToker ครับผมบ่าวเอ็มเขยอุบลเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันครับว่าวันนี้เขาวิ่งอะไรมาเขามา เขามากับใครครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมครับผม ตอนนี้ใกล้จะใกล้จะถึงกันแล้ว ใกล้จะถึงบ่าวเอ็มเขยอุบลแล้วบอกว่า ออกมาจากเกษตรหน่อยเดียวนิดเดียว แล้วมันจะมีบังจอดว้า นี่ครับเดี๋ยวป่ะเดี๋ยวไปชมกันถ้าถึง พี เอ็ม แล้วก็จอดให้ชมกันครับ ครับผม เจอทีมงานเจอรถคนดังครับผม นี่ครับเอาของมาให้ครับผม ทีมงานผู้บ่าวดาวเทียมหรือทีมงานสายโจยนั่นเองขอชมหน้าหนะครับใครครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโอ้ยถือน้ำโออิชิได้เช้าเลย
โอ้ยชี้หนึ่งขวดครับผม
โอ้ นี่ครับรถพีเอ็มก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับผมนี่ครับ ไปทางที่ไหนครับพี่เอ็ม
ไปทางยโสธรป่าติ้วครับผม
ไปทางนี้มันไม่ชัด
ไปทางยโสธรครับไม่เห็นหรอ
ออกมาอีก อ๋อ นี่แหละ ไปทางป่าติ้วยโสธรครับผม บ่าวเอ็มหรือทีมงานเอ็มเขยอุบลใน TikTok ครับผมนี่ครับ เราก็มาเจอกันแล้วครับผม อยากขึ้นดูหน้ารถจังเลย
นี่ สงวนลิขสิทธิ์อ่ะ
สงวนลิขสิทธิ์อีกแล้ว รถพี่เอ็มก็ใส่หินมาครับผม นี่ครับพาเดินชมหัวหาง เมื่อวานนี้ก็ไปเที่ยวขยะมาบ่นเลย นี่ครับใส่หินมา เอ็ม เลือมาเลือ เลือมาเลือตาดีเหลือเกิน <laughs>
อือหือ
ตาดีซะเหลือเกิน
อะไร
เลือไม่เลือ
มาส่องทำไมเนี่ย
เอ้ยเราไม่น่าตาดีเลยครับ นี่ครับทีมงานรถแกบรถมัน เอาหินไปลงป่าติ้วนะครับเมื่อวานนี้พี่ไปลงขยะมารั่วไม่รั่วครับผม
อ่าไม่ถึงครับรอดตัวไปครับรอดตัวไป
เอาไม่ถึงครับโอ้ยรอดตายไปครับผม
แจ๋วครับผมแจ๋ว
แก้วครับผม นี่ครับกับพี่เอ็มครับรู้จักกันทาง TikTok ครับผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนรถคันใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวรถคันใหม่พี่เอ็มให้ดูนะครับ
เกือบไปแล้วครับ
นี่
นี่รถคันแรก
รถคันแรกก็กลับไปก่อนครับผม
ไปลุยบ่อขยะมาเมื่อวานครับ เละหน่อยนะ
เละหน่อย
ล้างได้แต่ถังกับล้อหน้าแล้วก็หัว
ขอโทษไม่สงวนลิขสิทธิ์หน้ารถล็อกอีกต่างหาก <laughs> นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมหน้ารถนิดนึง นิดนึงกันครับผม
โนเบ
นิดเดียวมาลกดอกมาไทยลกดอกอ่ะนี่ครับหน้ารถก็จะประมาณนี้นะครับ รถชายชายโฉดครับผม ฝั่งนู้นก็คุยกับผมฝั่งนู้นครับผม นี่ครับ ไปไทยไทยลงเฟซไหม นี่ครับเฮ้ย อุ้ย ไม่ได้เลยนะเนี่ยของดีครับผม นี่ครับทีมงานเดียวกันกับของพี่ พี่พงษ์นะครับ ก็จะเป็น อีซู สามหกศูนย์ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพี่เอ็มก็บอกว่า จะสร้างยช่อง YouTube แล้วชื่อช่องอะไรนะที่คุยกันไว้
เขยอุบลครับผม
เขยอุบล พ่วงดัมไทยแลนด์ครับผม นี่ครับอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วย
ครับผม
แล้ว เราก็ขอฝากจบคลิปนี้ด้วยที่พี่เอ็มครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมฝากด้วยเด้อเอ็มเขยอุบลพ่วงซิ่งไทยแลนด์ครับผม ช่อง YouTube กำลังจะทำครับผม เจอกันโอกาสหน้าฟ้า คลิปต่อไปจะพาไปชมอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม